ได้ตามปกติ
หมัดเหมือนเดิมนะ เรื่องการเข้าอ่ะให้ หมัดเข้าไปเลือกที่จะเอาหมัดก่อนนะเอ้ยเลือกที่จะเอาไม้ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวเราจะให้ไม้ไปตัดกับไม้ คือเกณฑ์ไม้คือเราจะถมไม้ก่อนเรื่องหมัดมันไม่เท่าไหร่เบสเพราะเขาไม่มีเพนไม่เป็นไร
ก็คือเราจะถมไม้ก่อนใช่ปะ
ใช่ใช่ใช่เพราะว่าเราถ้าเราตัดเรื่อง damage ไปอ่ะเราก็จะได้แล้วเพราะว่าเขาไม่มีฮิว
พี่คิดว่าพี่น่าจะโดนมันตัดอยู่อ่ะฝากหมัดช่วยตัดทีนะ
ใช่วนขวานะย้ำว่าวนขวา
มันก็ไม่จำเป็นก็ไม่ได้อยากจะใช้มันไงไป
วนขวาไปพอถึงสุดวนกลับมานะเพราะว่าเราจะไม่เล่นฝั่งซ้ายเพราะว่าฝั่งซ้ายมันเป็นมุมร้อยเราหันไปหน้าโดนเขาบูทมาปุ๊บเราจบเลย
โอเค
ใช่ใช่ใช่
ก็อย่างที่พี่บอกเลยนะวนขวาใช่ไหมแต่หันซ้าย
เอาเป็นว่า พร้อมไหมอ่ะ
พร้อม
พร้อมแล้ว
หัสดิมพร้อมไหม
ทุกคนตั้งใจนะครับ
มึงรอเนี่ย คนไม่เกี่ยวข้องออกก่อน แล้วค่อย
ย้ำนะอย่าหลงสี
ดูดีๆนะของเขาเป็นเสื้อกั๊ก
นะ reset
reset ไปพร้อม
พร้อมแล้วกระโดดพร้อมแล้วกระโดดพร้อมแล้วกระโดด วิ่งขวาอย่าลืมเนาะ
ข้างในยังไม่เสร็จข้างในยังไม่เสร็จ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาแล้วนะเขามาแล้ว
เขาวนซ้ายมานะเราวน
ใครหลุดบอกนะใครหลุดบอกใครหลุดบอก
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
อย่าหลุดนะ
ใช่ใช่ใช่
อย่าชิดกำแพงอย่าชิดกำแพงอย่าชิดตู้ กระโดดเอากระโดดเอา
ใครจะเปิดก่อนนำเลยนะเดี๋ยวตามให้
ไอหัวขาวอย่าหลุดหัวขาววิ่งตามเพื่อนไป
ตามมาตามมาตามมา ย้อนได้ไหมย้อนได้ไหมเหมือนจะพลิกฝั่งนี้แล้ว
ย้อน เดี๋ยวโดนวนเดี๋ยวโดนวน
ย้อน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 ไหมย้อนไหม
ย้อนกลับมาย้อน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 กลับมา
เอาเลยไหมเอาเลยไหม
หมัดไปหมัดไปหมัดไป
หมัดไปหมัดไปหมัดไป
โหลแยกหน่อยหมัดอ่ะ
โดนสองโดนสอง
แตกหนึ่ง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 
โดนสองโดนสอง
สวย
อูดไอ้หมัดกับเหลียงใหญ่อยู่
แตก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 หนึ่ง
สวยพี่สวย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 
สวยพี่
ช่วยช่วยช่วยอุตัดอุตัดแล้วอุตัดแล้ว
เอาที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 
ผัดโดนผัดโดน
ช่วยผัดหน่อยช่วยผัดหน่อย
แตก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 
แตกแตกแตก
ค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นให้บักเล่นเลยพี่ให้บักเล่นเลย
เอาหน่อยเอาหน่อยใครไม้อะเอาหน่อย เอาหน่อยไม้อะ
แตก คนเดียว
ไปใจเย็นใจเย็น ตีไม้อ่ะ
แตกหมด
สวย
พร้อมแล้วพร้อมแล้วมา
ไปเหมือนเดิม
เอานะ
เรียกนะเรียกนะเรียกนะ
ใจเย็นอ่ะเล่นใจเย็นปล่อยให้มันเข้าก่อน
ชินโดหลุดอย่าชิดกำแพงเกินนะ
ท้ายเขาหลุดนะท้ายหลุดนะท้ายหลุดตัวหนึ่งท้ายหลุดตัวหนึ่ง
บักเข้าไปแล้ว
บักเข้าไปแล้วเปิดเลย
บักเข้าไปแล้วบักเข้าไปแล้ว
แตกอย่าเล่นมั่วอย่าเล่นมั่วอย่าเล่นมั่ว
พี่ทำโทษ
ได้อยู่สวย
ว่าแล้ว
ที่กันเองไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราเหลือเยอะเราเหลือเยอะเราเหลือเยอะเว้ย
อุดตัดไปอุดตัดไปอุดตัดไปแต่ต่อตัดต่อไป
สวยเชี่ยสวยสวยหมดเป็นไงเราชนะปะ
ชนะดิเนี่ยต้องบอกกันด้วยตอนจะเข้าอะไรกันนะ
คือเท่าที่สังเกตอะฝั่งเขาตีกันเองเยอะมากเว้ย
ใช่ใช่ใช่
ฝั่งเขาตีกันเอง
ฝั่งเราก็ตีเยอะมากเหมือนกัน
ไอ้อูดไก่ไหนด้วย
เฮ้ยเขาพร้อมแล้วนะเขาพร้อมแล้วนะ
เขาพร้อมแล้วนะเขาพร้อมแล้วนะ
มาดิมาดิรีนะรีเซ็ตด้วย
ไม่เล่นไม้เปิดนะไม้อะไม่เล่นไม้เปิดนะเล่นไม้สอง
ไม้รอไม้รอเลยเดี๋ยวให้มันเข้าก่อน
ย้อนกลับมาย้อนกลับมาใครเข้าบอกใครเข้าบอก
พยายามกระโดดเว้ย
มันกลับ
มาแล้วมาแล้ว
เข้าแล้วเข้าแล้วไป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 
หลังพี่โล
ผมโดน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 
แยกเล่นแยกเล่นแยกเล่นตายหนึ่งตายหนึ่ง
โดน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 
พยายามตัดให้เพื่อนเลย
แตก
ยังไม่ตายนะยังไม่ตายนะ ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
ใจเย็น
อูโทษ
ใจเย็น
แตกแตกแตกหมดเอ้ยยัง
เก่งนะมึงอ่ะ
สวยสวย ใจเย็นไปไปไปใจเย็นใจเย็น
เหลือไม่กี่คนแล้วเหลือไม่กี่คนแล้ว
เขาทีละคนเขาทีละคนเนี่ยอย่าลุมอย่าลุมปล่อยไม้ปล่อยไม้เล่นปล่อยไม้เล่นปล่อยไม้เล่น
โทษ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 
ตายตายตายไม้ตายหนึ่งไม้ตายหนึ่ง
สวยสวย
ตาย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 
หมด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 
ต่อยยัง
ว่าจะไม่ว่าจะไม่บัฟแล้วนะเมื่อกี้
ทำไมอ่ะมันบัฟหรอ
ว่าอูดว่าจะไม่บัฟแล้วนะมันบัฟมาเฮียมันตะโกนมาตายกู เฮียแล้วทีนี้แม่งทีนี้แม่งมาตัดมั้งไอ้เฮียละแบบมาตัดเราไอ้มาตัดให้เพื่อนอ่ะ
พี่โลขอเพลงหน่อย
เงียบเลยบอยเงียบเลย
กูเลยบัฟกลับเลยเฮียบอกตาย
ขอเพลงหน่อยพี่
เฮียบัฟเอตัด
น่าจะพร้อมแล้วมั้งนะ
ไป
สู้ๆไว้เหมือนเดิมทุกคนสื่อสาร
เหมือนเดิม reset
อย่าหาเข้าเหลี่ยมตู้คอนเทนเนอร์กันนะ
วนกลับ
กลับเลยกลับเลยกลับเลย
มันจะชน
เออมันจะชนนะ
พี่
จำตู้พี่
ตู้ซ้ายซ้ายลูซ้ายลูซ้ายลู
ระวังตู้ระวังตู้ระวังตู้ หลุดแล้วหลุดแล้วหลุดแล้ว
หลุดตัวนึงหลุดตัวนึง
Khaopad จะเปิดแล้วนะ
ไปเลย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 
Khaopad เปิด
แตกหนึ่งแตกหนึ่ง
Khaopad โดน
แตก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 
โทษพี่โทษ
ไม้หลุดหนึ่งไม้หลุดหนึ่งพี่
โทษ Khaopad โทษโทษ
ไม่เป็นไร
แตกสอง
สวยพี่
แตกสาม
แตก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 
ไอ้บอยแตกไปแล้วไอ้บอย
ผมโดนผมโดนผมโดน
สวย
แตก
ใครโดนบอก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 
แตกแตกแตก
ใครโดนบอกเฮ้ยจะเข้าอย่าเข้าอย่าเข้าอย่าแย่งอย่าแย่งอย่าแย่ง
จำใจเย็นใจเย็น
ปล่อยปล่อย
ขอโทษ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 
ปล่อยหมัดเลยปล่อยหมัดเลย
สวยสวยสวย ให้หมัดเล่นให้หมัดเล่น เอาชัวร์นะเอาชัวร์นะมียายปั๊มเอาชัวร์นะ
สู้สู้สู้
ไม่ต้องปั๊มไม่ต้องปั๊มปล่อยไปเลย คนเราเหลือเยอะ ไอ้มึงจะเดินไปใกล้กันดิแบบว่ามันดูด ออกมาเลย ปล่อยไปเลย
ไหวแล้วไหวแล้ว
เชื่อในแก๊งเราเว้ย
เชื่อในมาจี
ปล่อยเลยปล่อยเลย
สวย
สวย
สวยสวย
ครบว่ะ ครบปะครบปะ
รอบนี้
นายเหมือนไม่ได้ทำอะไรอ่ะ
รอบนี้เยอะ
อย่างเดียวอ่ะ
ได้สองได้สองหัว
วิ่งตัดอย่างเดียว
ไม่เองไม่ตัดพวกนี้ก็ตายกันเร็วนะเว้ย
พร้อมแล้วพร้อมแล้ว reset reset ไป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 
จะลองชนสักไม้ไหมอ่ะ
ไม่เอาตัว
พุ่งเข้ามาเลยนะคนแรก
พุ่งเข้ามาคนนึง
เขาหิวนะเขาหิวนะ
เราไม่เสียเราจะไม่เสีย
เขาเข้าเอาเร็ว
เขาแล้ว
แตกหนึ่ง
แตก
ไปเฮียอะไรสัตว์กูมึงตายเฮียโง่ไอ้เฮียอะไรเอากูดิไอ้เฮียอะไรอ่ะไอ้เฮียอะไรอ่ะ
ช่วยหน่อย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 
ระวัง
แตก
ไม่เห็น
กำลังไปพี่กำลังไปพี่
ได้อยู่ได้อยู่
แตกหนึ่ง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โทษ
กูโทษ
สวนก็ได้สวนก็ได้
กำลังไปช่วยไปซ้ำนะ
ของใครอ่ะ
แตกอีกหนึ่งมาตัดแล้ว
โทษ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 
แตกอีกหนึ่งสวย
ไหนมาตัดเฉยเมื่อกี้น่ะ
ไม่นายจะช่วยพี่ซัมเดินไปนี่
ไม่เป็นไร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 
กำลังจะหลีท่อเลยอ่ะ
ไม่บัฟเพลงแก๊งวะ
ไอ้รถไอ้รถได้เชี่ยอะไรรถได้รถทำเชี่ยอะไรอ่ะ
บัฟเพลงแก๊งเลย
ใครเอายาใครเอายา
เออบัฟเพลงนั้นนะเอาหน่อยดิ
เอ้ยบัฟทุกคนนี่
นายไม่ได้ส่งเลยอ่ะบอกแล้วอย่า
ไปใจเย็น
ยาก
reset reset reset
เขาพร้อมแล้วนะเขาพร้อมแล้วนะ
มา
แหลมมาอีกหนึ่ง
เร็วเร็ว
แหลมแหลมเขาเข้าเลยเขาเข้าเลย
แตก
ไปดิไม้ก๊อฟไปดิโทษโทษ
นอนหนึ่งนอนหนึ่ง
ว้าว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 อย่าบับไปแก๊งดอก
ไป
โทษทีโทษ
กระจายออกหน่อยกระจายออกหน่อยวงรวมไม่ดี
กระจายออกกระจายออกเลย
จินโดจินโดฐานมันจินโดฐานมัน
กระจายกระจายกระจาย
ได้ได้ได้เล่นก่อนเลยอ้าวเรียบร้อยโดนบูตตายเฮีย
วงรวมไม่ดีแย่
เอาก่อนเอาก่อนเอาก่อนอย่าแย่งกันอย่าแย่งกันใจเย็นใจเย็นใจเย็นอย่าลงแขกอย่าลงแขกอย่าลงแขกใจเย็น
ขอเถอะขอ
ว้าวว้าว
ได้ว่ะนายได้เฮ้ยรอบนี้เฮ้ยรอบนี้
คือพวกมันได้ยินเลยใช่ปะ
ปั่นจัด
บอกเลยว่าว่าทุกคนนะ
reset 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 reset
ไป reset ครับ
เอาพร้อมยังเถอะ
พร้อมแล้วพร้อมแล้วพร้อมแล้ว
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 อย่าชิดกำแพงอย่าชิดกำแพงอย่าชิดคน
เปิดเลยไหม
แต่มันจะมี
ใจเย็นใจเย็นเราไม่แหลมเราไม่แหลมไอ้เหี้ยเราไม่แหลมเหี้ยบักเข้าไปแล้วไปดิ
บักเข้าไป
อย่าบักเปิดบักเปิด
มันขี้เองกันเองหนึ่ง
Khaopad โดนนะ Khaopad โดนลุม
ปึ๊บสวยชินโด
ตีกันเอง
ไม่เล่นวงนัวไม่เล่นวงนัว
ไม้ดิรถ
ปล่อยให้มันเล่นหน่อย
ว้าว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 
ชี้กันเองอีก
อะไรอ่ะทำเหี้ยอะไรอ่ะทำเหี้ยอะไรกันอ่ะ
โอ้ยไม่ปลอมมาเปล่าไม่ปลอมเปล่า
เอาเลยเอาเลยน้องเอาเลยใครอยากซุนซุนเลยปล่อยกูปล่อย กูซุนไม่ได้
ไม่ได้โดนอยู่นะ
สวย
ว้าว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 
เดี๋ยวได้เองผู้หญิงเนี่ย
ไหนหนวดดิไหนหนวดดิพี่สามอย่าตีพี่
เหมือนคนอ้วกเลยวะ
ถ้าสมมติเราปั๊บแบบมาดิโกใช่ไหม
พี่กูฮะตอบกูดีตอบกูดีสัตว์
เหม็นเหม็น
ฮาวแน่ ว้าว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 
ฟังนะเหลือตัวเดียวปล่อยให้มันเล่นหน่อย
ใช่ใช่ใช่
ไปเลย
ได้ได้ได้ ไปไปไป
ไป
พอแล้วนะพอแล้วนะ
เอ้ยต้องเจอพี่ซัม
อย่าชี้กำแพง
ระวัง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 ชี้กันเองเยี่ยพี่ซัมชี้สอง
Khaopad เปิด ว้าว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 
ตัดที่
อุ๊ยไม้เดียว
ก็มา
พี่ตีจ๋าพี่ตีจ๋า พี่ตีจ๋า
เจนครับเล่นกันทีละคนครับเจนครับ
ไอ้โทษ
ทำเหี้ยอะไรเนี่ยโอ้โหตัวโคตรบ้าป่ะตัวโคตรบ้าป่ะเหี้ยโคตรโง่อ่ะไอ้สัส
เที่ยวกันนะเที่ยว
เอามาพี่
ตอนไม่ขึ้นแก๊งนี่แหลมจริงเลย
ไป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  ก็พร้อมยังก็พร้อมยังดูก่อนพร้อมแล้วพร้อมแล้วพร้อมแล้วไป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 
เองรู้จักอันนี้ป่ะ
เดี๋ยวพี่ซัมกลัวสุด
เอาไม้เปิดด้วย
Khaopad เปิด
ยังกูสะดุดล้ม เอ้ยเอ้ยเอ้า
มาตัดแล้วจ้า
เอ้า
ปัดโดน
เอาคิดกันเอง ตีกันเองเฉย
โหเจเจอ
สาวสาว
อ้าว
ว่าคิดกันเองว่า
ใจเย็นนะครับสลา ใจเย็นๆกันนะสลาความรุนแรงมันไม่ดีนะครับโอเคนะครับ
สวยสวยคุณดี
โอ้ ใจเย็นนะครับสลา
ผมโดนสอง
ใจเย็นนะครับ
โทษ
ใจเย็นนะครับ ใจเย็นนะครับโอ้ย
ได้แค่นี้เหรอตัวฟรีไม่ดีอ่ะ ไม่ต้องเล่นกันเลยมั้งเล่นได้แค่นี้
ใจเย็นๆนะครับ
ตัดหน่อยพี่ซาม
ปล่อยนะพี่ปล่อยนะ
ไปแล้วครับสลาไปแล้วครับ
เดี๋ยวนายเองเดี๋ยวนายเอง
โอ้เรียบร้อยครับนอนเลยครับมาแล้ว
เอาเว้ย
เอ้าล่วงแล้วครับง่วงนอนหนาง่วงนอนหนา
แต่ไข่ต้มอร่อยไหมเนาะ
เอาให้สุดนะเอาให้สุดแบบเนี้ย
รอก่อน
การบัฟแบบใหม่
บัฟแบบเพลงแก๊งอ่ะ
ลองพูดภาษาเทพดิ ลองพูดภาษาเทพลองพูดภาษาเทพ
ไป
เอาเลยป่ะเอาเลยป่ะ
ว้าว้า
จะเล่นกันไหมครับจุลา
พี่เปิดแล้วนะเปิดแล้วนะ
เอาไปแล้วเขาไปแล้วเขาไปแล้วเอา
เฮ้ยพี่ไปช่วยพี่ฮีโร่หน่อย
เอาเล่นเล่นเลยจุลา
เจแปนโอ้
เดี๋ยวมาเจอแล้วนุ่มเนาะ
ทำไรพ่อหนุ่ม
โอ้ยโอ้ยวิ่งก่อนแล้วจ้าโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ย
ไปไหนครับไปไหนครับ
ตีโดนหน่อยตีโดนหน่อย
นายโดนนายโดนพี่นายโดน
หล่อหล่ออย่า
ทำน้องกูเนี่ยทำน้องกูเนี่ย
หมัดดิหมัดดิ
ไอ้เหี้ยคิดหลังเฉยเลย ฮึบ ฮึบ
ร้อนอะไรล่ะ
หน่อยตัดหน่อยแล้วเป็นเหี้ยอะไรมึงอ่ะ
ร้อนอะไรล่ะ ร้อนอะไรโอ้ยกี้ฟังตัวเองนะอุ้ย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 ไม้ขี้เพื่อนมันเนี่ย
ไอ้ทำเหี้ยอะไรเพื่อนกูอ่ะเอ้ย
ไอ้หินชิบกู
น่ารักชุดเลยอู้น่ารักชุดเลยอู้ร้อนหรอ ร้อนหรอครับ หล่อ
เขาใส่หัวเหล็กหน่อยกันจะได้หัวแข็งยังไง
ถ้าเกิดพรุ่งนี้ไม่มาคือเจ็บคอนะคออักเสบนะ
โอ้ดู หมวก
ไอ้หินเหมือนเก็บกดอ่ะ
ดูหมวกแต่ละคน
แล้วเฮ้ยเดี๋ยวรอไอ้ไหน
มาแล้ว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 
ไปเดไปเดไปเด
มา
แต่มันก็บัมมือเราอยู่
เอาแล้วนะเขาวิ่งออกอ่ะตัวนึงเอาตัวหลุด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 
ยัง
เอ้ยผมจะบัฟวิธีแบบใหม่
เข้ามาแล้วเข้ามาแล้วไปเลย
อิโนตีโนตีโนซูกุ
อ่ะผมฟวยฟวยฟวยอันนี้ถวยอวยถวย
ตัวเวโอซัด
หรอเดินหน่อยเดินหน่อย
เฮ้ยกูหลุดนะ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 
ว่ากันจังเลยว่ากัน
เอ้ยหลุดตัวนึงแต่กูเข้ามาแล้วนะ
เดี๋ยว
เออปิดซ้ายปิดซ้ายปิดซ้าย ไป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 
หล่อดีไม่ไหนอ่ะ
เอาได้แค่นี้ครับผม
ว้าลมซะและ ว้าลมซะและ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย
ไปไหนครับ ไปไหนพี่ชาย
อะเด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  นี่อ่ะดูอ่ะ
ขอโทษ
เฮ้ยยังไม่ทำอะไรเลยนะโอ้ยกูต่อยกูอ่ะน้องซุนไหนดี โอ้ย เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยต่อยให้โดนหน่อยตีให้โดนหน่อย
ทำไรจ้าแม่สาวน้อย
ชาร์จซะดอก เออ
ไม่เกี่ยวแล้วกูไม่เกี่ยว สาวน้อยไปสาวน้อย
กูไม่เล่นนะ
ชาลาเพชรชาลา
แม่สาวน้อยตับ
เฮ้ย
ผมขี้หินบ่อยแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ไงอยู่บ้า
reset reset reset
ตัวตีนอ่ะ
ใช่เขาก็จอด
อะไรเกี้ยอะไรมึงเกี้ยอะไรมึงเกี้ยอะไรมึง เกี้ยอะไร
ตีไม่โดนเลย
ไอโดน
คุยอะไรเหี้ยโง่เหี้ยฟรีกระจอกไอ้ตะวะไอ้ขยะไอ้ตะถุน ฟรีมากนะมึงไอ้เหี้ยฟรีมากนะมึง
ปากดีไอ้สัตว์เล่นได้แค่นี้แดกไข่ต้มไปเลยพวกมึงอ่ะ
ไข่ต้มคุยอะไรเหี้ยแก่ไข่ต้มคุยอะไรเหี้ย
ต่อยกันเองทำไมต่อยกันทำไมอย่า
หลุดเยอะเลย สวย สวย สวยพี่ มาแล้วมาแล้ว reset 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 reset
แล้ว
ไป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 
เล่นดีๆหน่อย
มันหนักกับคูณสองแน่นอน
มึงอย่าไปอยู่ใกล้พี่ตามนะไอ้สัตว์ตายนะไม่ได้เล่นนะ
เอออย่าไปหาอยู่
กลับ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 
เขาพูดสุดท้ายโทษทีมันง้างไปแล้ว
ซ้ายหลุดซ้ายหลุดปะ
กลับมากลับมา
มันบอกกูโทษทีไม่ได้ตั้งใจบอกกูอย่างเงี้ย เมื่อกี้กูจะบอกว่าโทษทีไม่ได้ตั้งใจ
มึงดูหินดีเหี้ย
โดนแล้วหินโดนแล้ว
เขายืนเฉย
โดนแล้วนะ
มันยืนบอยเหี้ยมันไม่เล่น
อะไรอะอะไรไปไหนมาดิ ไม้มีไม่เล่นอ่ะ ตีเถอะตีให้ดีตี เอ้าต่อยให้ตายดิต่อยให้ตายดิมาดิ
เอาหน่อยเอาหน่อย17ไฟแล้วเอาหน่อย
ไหนดิไว้จ่อไอ้เหี้ย
ไม้มีไม่เล่นอ่ะ อะ ไม้มีไม่เล่นเหรอ ตีน้องกูเหรอ
บ่นเฮียอะไรงอกไอ้ฟรีไอ้เฮียกระจอก
โอ้อย่างว้าแบบ
ตัดหน่อยดีตัดหน่อยเอาไอ้เหี้ย
17ไฟแล้วว่าเอาหน่อยดี17ไฟแล้ว แดกไข่ไปหรอ จะแดกไข่หรอ
มีแต่ปากแต่ไม่มีฝีมืออ่ะมีแต่ปากแต่ไม่มีฝีมือพวกมึงอ่ะมีแต่ปากอ่ะมีแต่ปาก
ร้อนจ้าด่าไปยันรู้ผมสามตัวเหี้ย
ไป reset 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 เอาใหม่เอาใหม่
หมัดได้ทุกตัวพูดแค่นั้นแหละ
ไป
อย่าชี้กำแพงอย่าชี้กำแพง
ไม่กูเห็นไอ้นี่ไงมันพูดอยู่ไงอะไรเดี๋ยวเรียกมาตัดในดี
ไม่กูไม่ได้พูดมันพูด
นั่นแหละนั่นแหละกูรู้อยู่กูรู้อยู่กูเลยไม่เข้าไปไง
ไม่ต้องตัดให้กูหรอกไอ้เหี้ยมันต่อยกู
เข้าไปลำวงนัวนะ
ไข่วิ่งอยู่เดี๋ยวเขาคิดเลย
หลุดแล้วนะหลุดแล้วนะ
หลุดปะเนี่ย
โทษโทษ โอ้ล้มแล้วเหรอฮัลโหล
อะไรอะไร
อ้าวล้มอีกแล้ว
คุณผู้หญิงครับครับคุณผู้หญิงคุณผู้หญิงคุณผู้หญิง เอาเลยเพื่อนเอาเหี้ยแต่
กูสุนตั้งนานไอ้เหี้ยแย่งกูอีกแก
เอาดิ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 
สวัสดีครับพี่บอยสวัสดีครับพี่บอย สวัสดีครับเอาเหี้ยเอา
เอ้าไอ้เหี้ยนอนเฉย
ตายแบบงง
โอ้ จะ20แล้วนะ
ตีตาย
ตัวฟรีจังวะตัวฟรีจังวะ
อยู่ไปทำไม อยู่ไปทำไม
อยากพูดได้
เอาลงดิ ลงดิเอาให้ลงดิ
เก็บปากไว้กินตีนเถอะ
โดนตัวเองก็เปล่าโดนตัวเองก็เปล่าโดนตัวเองก็เปล่ากระจอก
เก็บปากไปกินไข่ก็ได้นะ
ปากว่างนั่นแหละไข่ต้มไปดิ
จบไฟนี้ขอเดินแอคหน่อยแล้วกัน
เพลงแอคยืนเต้นดีกว่าเรา
มาใครเล่นหมัดฝั่งมันเอาขอเล่นด้วยขอเล่นด้วยกูหิวว่ะ
มาเดี๋ยวเปิดเองมา
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยน่ะไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยผม
หลุด
เอาดิ เล่นหน่อยนะฮัลโหล
เฮ้ยขอเวลาขอโอกาสขอ
ไม่ให้ครับ
ขอโอกาสอีกได้ไหมอ่ะ
ขอโอกาสอีกได้ไหม ว่าล่วงอีกแล้วเหรอ ว่าล้มอีกแล้วเหรอ แดกไข่ไปซะไอ้เหี้ย
โอเคใหญ่ก็อาวุธหายไปแล้ว
เราได้เป็นแม่สีแล้วนะครับ
ขอบคุณทุกคนเว้ย